ตามกำหนดการนะครับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปตรวจราชการ2จังหวัดภาคเหนือครับ ช่วงเช้าจะไปที่นครสวรรค์ครับไปติดตามการบริหารจัดการน้ำเพื่อความยั่งยืนและเพื่อการเกษตรสมัยใหม่ที่บึงบรเพชร ส่วนช่วงบ่ายครับจะไปตรวจเยี่ยมโครงการต้นแบบการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งและก็ต้นแบบชุมชนคุณธรรมโครงการพัฒนาบางมูลนากเมืองน่าอยู่ที่จังหวัดพิจิตรครับ ส่วนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับมีกำหนดการลงพื้นที่หาเสียงต่อเนื่องครับเริ่มกันที่ภาคใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีภูเก็ตและพัทลุงก่อนที่จะมาที่พื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคเหนือและสุดท้ายจะมาที่ภาคอีสานโดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาเพราะว่าเป็นบ้านเกิดครับ โดยรูปแบบของการหาเสียงก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนจากการขึ้นเวทีเป็นการเดินทักทายประชาชนแบบใกล้ชิดไปจนถึงชุมชนเลยครับ ขณะที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีใช้ช่วงเวลาวันหยุดสุดสัปดาห์ไปเช็คเรตติ้งนี่ฮะ
อื
ไปกันที่ตลาดอตก.ครับคือท่านเนี่ยจะไปจับจ่ายซื้อของ
ม ค่ะ ซื้อกับข้าว
ไปถึงเนี่ยฮะ
อา
โอ้ทักทายเลยฮะทักทายทั้งพ่อค้าแม่ค้าด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มอารมณ์ดี ซึ่งตลอดการลงพื้นที่เนี่ยปรากฏว่ามีคนมาขอถ่ายรูปมอบดอกไม้ก็มีนะฮะ
อา
พร้อมกับมีการให้กำลังใจโดยบอกว่าลุงป้อมสู้ๆยังไม่พอนะครับบางคนบอกว่าขอให้ได้นั่งเก้าอี้นายกคนที่30ไปเลยฮะ
อืม อา อื้อฮือ
นี่ฮะมอบดอกไม้แบบนี้ไม่ได้ดอกเดียวนะมาเป็นช่อแบบนี้เลยนะฮะ
ทั้งช่อเลย
โอ้โห และสังเกตการแต่งตัวของท่านดูครับ
<chuckles>
แต่งตัวในวันสบายๆนี่ต่างจากช่วงเวลาทำงานปกตินะ
ค่ะ
หลายคนชาวโซเชียลนี้แซวเลยตั้งชื่อให้การแต่งตัวของท่านว่าทรงอย่างแบด
อืม
ไม่มีแซดอย่างบ่อยนะเอาแค่
อ๋อ
อา
คำเดียวทรงอย่างแบด
ค่ะ
ไม่แซดดูจากสีหน้าท่าทางต่างๆแล้วดูมีความสุขทีเดียว
เออ ค่ะ
มีคนมาทักทายกันเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ
ไหนๆก็พูดถึงพลเอกประวิตรบิ๊กป้อมแล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะปิดดีลกับแกนนำทางด้านของพรรคสร้างอนาคตไทยนะ
อืม
ค่ะ
ครับที่เตรียมจะเดินทางกลับมาร่วมงานกับทางพลังประชารัฐอย่างแน่นอนแล้วนะครับและเป็นที่น่าจับตาก็คือเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการแถลงข่าวเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมีการ เปิดตัวร่วมงานทางการเมืองกับพลังประชารัฐนะครับแล้วก็จะมีการจัดงานระดมทุนช่วง 6 โมงเย็นวันนี้ครับจัดที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองนะครับส่วนทางพรรคเพื่อไทยกันหน่อยครับก็มีความเคลื่อนไหวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกัน พรรคเพื่อไทยครับนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยพร้อมกับแกนนำของพรรคลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีไปพบปะและก็แลกเปลี่ยน กับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเพื่อที่จะนำไปทำนโยบายพรรคก่อนจะขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่ในช่วงค่ำก็ถือว่าเป็นการปราศรัยครั้งแรกในภาคกลางโดยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าหากเพื่อไทยได้250เสียงขึ้นไปสวจะมีจิตสำนึกและโหวตตามมติของประชาชนครับ
ในเสียงข้างมากเนี่ยเรามั่นใจว่าสวนะครับจะมีจิตสำนึกมีความรับผิดชอบที่เห็นว่าประชาชนมอบให้กับพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเป็นอื่นครับเขาต้องมาร่วมโหวต ส่วนจะโหวตให้ใครนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับเขาต้องมาร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีและที่สำคัญเนี่ยถ้าเราได้250เนี่ยสวจะไปโหวตให้ประยุทธ์เป็นนายกหรือใครเป็นนายก แล้วใช้เสียงข้างน้อยมาเป็นรัฐบาลเนี่ย นั่นคือการทำร้ายประเทศชาติทำลายประชาชนนะครับ มันจะไปรอดได้ไงครับ แค่งบประมาณก็ไม่ผ่านสภาแล้วอ่ะ เดือนเดียวเนี่ยยื่นยติไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจก็จบแล้วแล้วคุณจะทำไปทำไม
ขณะที่พรรคก้าวไกลนะครับลงพื้นที่ประตูน้ำตลาดจตุจักรมีการดัดแปลงแผงขายลอตเตอรี่เป็นแผงขายนโยบาย
อ๋อ
แผงขายลอตเตอรี่ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ให้ว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพเนี่ยนำไปใช้หาเสียงถ้าประชาชนสนใจนโยบายไหนก็ให้หยิบแผ่นพับกลับบ้านเหมือนแบบหยิบลอตเตอรี่เลย
อืม อ่า
<laughs> นะครับ แล้วก็ชูสโลแกนกาก้าวไกลการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตเหมือนถูกรางวัลที่1เอาแบบนั้นเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
และนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก็ย้ำว่าพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30และจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อปิดสวิตช์3ป.ด้วยครับ ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์ก็เปิดเวทีปราศัยครับพร้อมกับเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดภูเก็ตที่ศูนย์กีฬาสะพานหินตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตมั่นใจว่าจะคว้าเก้าอี้สสยกจังหวัดทั้ง3คน และแม้ว่าหลายพรรคการเมืองจะหวังปักหมุดในพื้นที่ภาคใต้เหมือนกันแต่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่กังวลครับและยังมั่นใจฐานเสียงของพรรคอยู่ครับ
ทุกพรรคก็มีสิทธิ์ตั้งความหวัง ถ้าตั้งความหวังว่าชุมพรจะยกทีมเนี่ยก็แสดงว่าเที่ยวหน้าสสชุมพรมี6แล้วครับจาก3เพราะประชาธิปัตย์ก็มั่นใจว่าเที่ยวหน้าประชาธิปัตย์ที่ชุมพรก็มีโอกาสยกทีมนะครับเช่นเดียวกันก็ไม่เป็นไรเป็นเรื่องของการแข่งขันหลายคนก็ถามผมนะครับว่า มีพรรคการเมืองมารุมมาตุ้มที่ภาคใต้เยอะเลยเป็นห่วงกังวลอะไรไหมก็ขออนุญาตตอบว่าก็ไม่ได้มีอะไรกังวลทุกครั้งเนี่ย การเลือกตั้งหลายสมัยที่ผ่านมาก็เยอะทั้งนั้นแหละครับปากใต้เนี่ยไม่ว่าจังหวัดไหนก็เป็น10พรรคการเมืองที่แข่งกันทั้งสิ้นเที่ยวนี้อย่างน้อยนะครับ นี่เพิ่งมา8พรรคที่ภูเก็ตเพราะฉะนั้นก็พรรคไหนจะมาเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วก็ยิ่งมาเยอะก็ยิ่งดีเพราะว่าประชาธิปัตย์ก็ต้องเราก็มั่นใจของเราว่าเรามีฐานเสียงที่เหนียวแน่นมั่นคง
เมื่อกฎหมายพรรคการเมืองและกฎหมายเลือกตั้งทั้งสองฉบับมีผลบังคับใช้แล้วนะคะนี่ก็เป็นสัญญาณของการเข้าสู่สนามเลือกตั้งอย่างเต็มรูปแบบค่ะและจากนี้ไปนะคะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก็จะได้ประกาศเขตเลือกตั้งทั้ง 400 เขตซึ่งนี่แหละค่ะก็จะเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อความได้เปรียบเสียเปรียบของผู้สมัครแต่ละพรรคขณะที่บรรดาพรรคการเมืองก็เรียกร้องให้มีการยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนแต่สุดท้ายแล้วนะคะจะยุบหรือไม่อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่คนเดียวคนเดิมค่ะคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยก็เพิ่งผ่านการขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ในฐานะนักการเมืองเต็มตัวที่จังหวัดชุมพรนะคะแม้ว่าจะดูแข่งขันกันดุเดือดกับพี่ใหญ่อย่างพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแต่ความเห็นของประชาชนกว่า 1,300 คนจากการสำรวจของนิดาโพลเชื่อค่ะว่าหลังจากนี้หลังการเลือกตั้ง2ป.จะไม่เกิดปัญหาแตกแยกกันเพราะเป็นแค่การแข่งขันทางการเมืองและส่วนใหญ่เชื่อว่าหลังการเลือกตั้งก็มีโอกาสที่ทั้งคู่จะจับมือกันในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปค่ะ
เนี่ยฮะตอนนี้หลายคนก็กำลังจับจ้องเรื่องของการลงพื้นที่กันอยู่นะครับแต่บางคนก็บอกว่าถ้าดูของลุคแล้วนะบิ๊กป้อมตอนนี้คือมา
ครับ อืม
มา
แรง
อ
นำใช่ไหม
มานำเข้าถึงประชาชนจริงๆปรับลุคกันก่อนหน้านี้แล้ว
า
ค่ะ
ครับ
กางเกงเนี่ยจากสแล็กเปลี่ยนเป็นยีน
ยีนก็มานะโอ
อา
ส่วนพล้เอกประยุทธ์เนี่ยบางช่วงยังเห็นว่าตอนขึ้นเครื่องไปชุมพรยังดูใส่สูทอยู่
ค่ะ
ลุคในการที่จะเข้าถึงกับพี่น้องประชาชนนี่ก็ถือว่ามีความสำคัญในช่วงนี้อยู่เหมือนกันนะ
อืม อืม
อย่างนี้แปลว่าทีมยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติอาจจะต้องทำงานหนักขึ้นสู้กับพี่ใหญ่ที่พลังประชารัฐให้ได้นะคะ
ครับ
ต้องจับตากันการเมืองก็จะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ